ผลประกอบการไตรมาสล่าสุดของ Nike ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวข้างในเนี่ยน่าสนใจมาก เหมือนกับว่าเรากำลังดู Nike 2 บริษัทที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง อยู่ในรายงานฉบับเดียวกันเลยล่ะครับ เอาละเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า
สโลแกน just do it เนี่ยเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว แต่คำถามสำคัญสำหรับไตรมาสนี้ก็คือ แล้วพวกเขาทำได้ดีแค่ไหนกันแน่ เพราะตัวเลขที่ออกมาเนี่ยนะครับ มีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่ตาเห็นในแวบแรกเยอะเลย
พอเปิดรายงานมาปุ๊บ ตัวเลขแรกที่เด้งขึ้นมาเลยก็คือบวก 1%ครับ นี่คือรายได้รวมที่โตขึ้น ดูเผินๆก็เหมือนจะนิ่งๆนะครับ ไม่ได้หวือหวาอะไร แต่ก็ไม่ได้แย่ใช่ไหมล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เพราะเมื่อเราดูให้ลึกลงไปอีกนิดหนึ่ง กลับเจอเรื่องน่าแปลกใจมากครับ ยอดขายตรงถึงผู้บริโภค หรือที่เรียกว่า Nike Direct ซึ่งเคยเป็นเหมือนพระเอกเป็นหัวใจหลักในกลยุทธ์ของบริษัทมาตลอด กลับลดลงถึง 8%นี่เป็นสัญญาณแรกเลยครับว่ามีบางอย่างที่น่าสนใจกำลังเกิดขึ้น
และนี่คือตัวเลขที่บอกเลยว่าพีคที่สุดครับกำไรสุทธิดิ่งลงไปถึง 32%เอ๊ะรายได้ก็แทบไม่เปลี่ยน แต่ทำไมกำไรมันหายไปเยอะขนาดนี้ล่ะครับ นี่แหละครับคือปริศนาสำคัญที่เราจะมาไขคำตอบกัน โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวดีกันก่อนแล้วกัน ท่ามกลางตัวเลขที่ดูน่ากังวลเนี่ย มันก็ยังมีจุดที่สดใสอยู่นะครับ โดยเฉพาะการกลับมาอย่างแข็งแกร่งของธุรกิจค้าส่ง
คือต้องเท้าความก่อนว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยไนกี้เขาพยายามอย่างหนักเลยที่จะขายตรงถึงลูกค้าให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะผ่านร้านของตัวเองหรือว่าช่องทางออนไลน์ เพื่อที่จะได้ควบคุมประสบการณ์ของแบรนด์ได้เต็มที่ แต่ในไตรมาสนี้ โห เรื่องมันกลับตาลปัตรเลยครับ ดูชาร์ตนี้สิครับ ชัดเจนมาก คือมันเป็นภาพที่สวนทางกันแบบสุดๆเลย จะเห็นว่าในขณะที่ยอดขายผ่านคู่ค้าปลีกหรือ wholesale เนี่ยพุ่งขึ้นไปเลยครับ บวก 8%แต่ในขณะเดียวกันช่องทางขายตรงของตัวเองกลับดิ่งลงลบ 8%นี่อาจจะบอกใบ้ถึงการปรับกลยุทธ์ครั้งสำคัญของเขาอยู่ก็ได้นะครับ
แล้วใครล่ะครับที่แบกตัวเลขฝั่งบวกไว้คำตอบก็คือ ตลาดบ้านเกิดอย่างอเมริกาเหนือนั่นเอง ที่นี่รายได้รวมโตขึ้นอย่างน่าประทับใจถึง 9%เลยนะครับ แล้วที่สำคัญคือมันโตทุกกลุ่มผลิตภัณฑ์เลยจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อผ้าหรือว่าอุปกรณ์กีฬา เรียกได้ว่าเป็นหัวหอกในการเติบโตของไตรมาสนี้เลย
เอาละครับ พักจากข่าวดีกันบ้าง ทีนี้เรามาพลิกดูอีกด้านหนึ่งของเหรียญกันดีกว่า ซึ่งเป็นส่วนที่ท้าทายสำหรับธุรกิจของ Nike ในตอนนี้เลย
แล้วไอ้ที่ว่า Nike Direct มันลดลงเนี่ย มันมาจากไหนกันแน่ พอเจาะลึกลงไปอีกก็เจอเลยครับ ยอดขายผ่านช่องทางดิจิทัลของแบรนด์ Nike ลดลงอย่างน่ากังวลเลยนะฮะ ลบไป 14%ส่วนยอดขายจากหน้าร้านของ Nike เองก็ลดลง 3%ด้วย โอ้โห นี่มันเป็นเรื่องที่น่าคิดมาก ๆสำหรับกลยุทธ์ที่เคยเป็นดาวเด่นมาตลอด
ภาพนี้มันเหมือนหนังคนละม้วนเลยครับ ในขณะที่อเมริกาเหนือเติบโตอย่างแข็งแกร่งบวกไป 9%ตัดภาพมาที่จีนแผ่นดินใหญ่กลับหดตัวลงอย่างน่าตกใจถึง 17%เลยทีเดียว ซึ่งก็อาจจะสะท้อนสภาวะเศรษฐกิจในจีน และความท้าทายในการแข่งขันที่สูงขึ้นก็ได้ครับ แล้วเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะว่าแบรนด์ลูกในตำนานอย่าง Converse เนี่ยก็อาการหนักเหมือนกัน
ลบไป 30%ครับ 30%ตัวเลขนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรมากเลย ชัดเจน และส่งผลกระทบต่อภาพรวมของบริษัทอย่างแน่นอนครับ
ทีนี้เรามาปะติดปะต่อเรื่องราวกันครับ เพื่อตอบคำถามที่ว่าทำไมกำไรถึงลดลงมากขนาดนั้น ทั้งๆที่รายได้ก็เกือบคงที่คำตอบมันอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าการบีบตัวของกำไรครับ
ก่อนอื่นเลย ต้องมาทำความรู้จักคำนี้กันก่อน gross margin หรืออัตรากำไรขั้นต้น พูดง่ายๆเลยนะฮะ มันคือเปอร์เซ็นต์ของรายได้ที่เหลืออยู่ หลังจากหักต้นทุนของที่เราเอามาขายออกไปแล้ว เป็นตัวชี้วัดความสามารถในการทำกำไรที่สำคัญมาก ยิ่งสูงก็ยิ่งดีครับ
และนี่แหละครับคือหัวใจของปัญหาเลย อัตรากำไรขั้นต้นของ Nike เนี่ยมันลดลงจาก 43.6%มาอยู่ที่ 40.6%แปลว่าทุกๆ 100 บาทที่ขายได้ จะเหลือกำไรขั้นต้นน้อยลงไป 3 บาทเลยทีเดียว โดยสาเหตุหลักๆ ที่บริษัทเขาบอกมาเลยก็คือ ต้นทุนภาษีศุลกากรที่สูงขึ้น ซึ่งมันไปกินต้นทุนสินค้าโดยตรงเลย
ภาพนี้สรุปการบีบตัวของกำไรได้ยอดเยี่ยมมากครับ ลองดูฝั่งซ้ายนะ ต้นทุนทุกอย่างมันวิ่งขึ้นหมดเลย ทั้งภาษีที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ค่าใช้จ่ายด้านการตลาดที่อัดฉีดเพิ่มไปอีก 13%เพื่อกระตุ้นยอดขาย ทีนี้มาดูฝั่งขวา ผลลัพธ์ก็คืออัตรากำไรขั้นต้นโดนบีบ และสุดท้ายมันก็ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ลงมาถึงบรรทัดสุดท้ายกำไรสุทธิ หายไปเลย 32%นั่นเองครับ เห็นภาพเลยใช่ไหมครับ แม้ว่าตัวเลขในระยะสั้นจะดูท้าทายนะครับ แต่ Nike เขากำลังมองไปที่เกมระยะยาว เรามาดูกันดีกว่าครับว่าแผนการของพวกเขาคืออะไร
ประโยคนี้จาก CEO ของเขาน่าสนใจมากครับ เขาเปรียบเทียบว่า Nike อยู่ในช่วงกลางเกมของการกลับมา เหมือนกับกีฬาเบสบอลนะครับ ที่เกมมันยังไม่จบ ยังมีโอกาสที่จะพลิกเกมกลับมาชนะได้เสมอ กลยุทธ์ที่พวกเขาใช้เนี่ยเขาเรียกว่า win now หรือต้องชนะเดี๋ยวนี้ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยการปรับโครงสร้างทีมใหม่ การกลับไปกระชับความสัมพันธ์กับคู่ค้าให้แน่นแฟ้นขึ้น การปรับสมดุลพอร์ตโฟลิโอสินค้า และก็การเอาชนะในตลาดจริงให้ได้ครับ
และเป้าหมายสูงสุดของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ ก็คือการจัดทัพพอร์ตโฟลิโอของบริษัทให้พร้อมสำหรับการฟื้นตัวอย่างเต็มรูปแบบ นี่คือคำที่ CFO ของบริษัทเขาใช้เลยนะครับ
Nike กำลังปรับทัพครั้งใหญ่เลยนะครับ เพื่อการฟื้นตัวอย่างเต็มรูปแบบคำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ก็คือ เฟสต่อไปของพวกเขา จะเป็นการตีโฮมรันที่สวยงามได้อย่างที่หวังไว้หรือเปล่า เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ